ครับ ในรถยนต์แต่รุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับช่างทุกคนต้องการทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากจะทำรถแล้วมีปัญหา ถ้ารถไม่จบช่างก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเช่นเดียวกับเจ้าของรถนะครับ ในรถคาบูหรือรุ่นต่างๆหรือ สมาชิกที่เคยเจอปัญหาที่ ไม่เคยเจอ ขอให้โทรมานะครับเรายินดีให้ความรู้ฟรีหรือจัดเป็นหมู่คณะ หรือจะมาเรียนด้วยตัวเองนำของมายิ่งดีนะครับเดี๋ยวเราจะให้ความรู้ ให้จบให้ไวที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะคาบูหรือ สมองเกียร์อะไรต่างๆเราก็ยินดีนะครับ ถ้านัดกันเป็นกลุ่มมาก็ได้เดี๋ยวเราจะได้บอกล่วงหน้าเราจะเตรียมข้าวไม่งั้นเดี๋ยวหิวข้าวแล้วก็เรียนไม่จบ เพราะฉะนั้นช่างทุกคนต้องการทำให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเจ้าของรถต้องฝากนะครับ ในเมื่อ เขาทำสุดความสามารถแล้ว ก็อย่าไปโทษกันตรงนั้น ขอให้โทรเข้ามานะครับโทรมาได้ที่ 081-6053502 หรือ 063-1656364 สาขาระยองหรือสาขาตาคี เรายินดีจะให้ความรู้ แก้ไขนะครับซึ่งหลายๆท่านก็โทรมา เราก็ทำงานทางโทรศัพท์ ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆเป็นต้นเราก็ ให้ความรู้ทางโทรศัพท์รถจะได้จบด้วยดีนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถท่านนี้นะครับเป็นไงฮะการขับขี่
นิ่งขึ้นเลยครับ อัตราเร่งมาดีกว่าเดิมมาก ๆ เลยครับ
ครับ
เหมือนได้รถใหม่ครับผม
ครับตอนนี้รถเราติดเครื่องอยู่นะครับเครื่องยนต์ต้องนิ่งแบบนี้
ครับผม มันไม่ได้สตาร์ทเลย นิ่ง เครื่องยังไม่สั่นเลย
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปโทษช่างนะครับช่างก็คือ
ครับผม
โดยเฉพาะช่างรุ่นใหม่
ครับผม
รถคาร์บูเรเตอร์นั้น จะหาคนแก้ยากมาก
ครับ
แต่ผมยินดีนะจะให้ความรู้ไม่ว่าเจ้าของรถโทรมาหรือใครโทรมาเนี่ยผมยินดีให้ความรู้อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ก็แนะนำให้ช่างนะจัดเป็นกลุ่มมาแล้วเดี๋ยวผมจะอบรมให้ฟรีนะครับพร้อม ข้าวฟรีอบรมฟรี เพื่อกลับไปพัฒนา องค์กรของเราให้ทำงานให้ เร็วยิ่งขึ้นก็ ฝากบอกต่อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันนี้วันอะไรเนี่ย
วันนี้วัน
จำวัน
พฤหัสครับ
พฤหัสเหรอจำวันไม่ได้
ครับ
กับรถ Honda คันนี้นะครับ เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่ฟังก่อนว่าไปทำอะไรมาบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองด้วยครับ
ครับผมสราวุธนะครับ
มาจาก
มาจากพัทยานะครับผม
รถคันนี้ไปทำอะไรมาบ้าง
ตอนนี้อาการรถของผมนะครับ ก็คือว่า วิ่งไป ตอนเช้านะครับ ตอนเช้า แบบ อาการก็คือสตาร์ทแล้ว ผ่อนคันเร่งไม่ได้เลย ดับนะครับ แล้วเอาไปซ่อม 2 ล้านแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
เรารู้ป่ะแล้วเครื่องเราเดินไม่เต็มสูบรู้ไหม
ผมก็ คิดอยู่นะครับ แต่ผมก็ยกอยู่นะฮะแต่ผมก็ไม่แน่ใจ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ ก็
รถเปิดฝาสูบมาใช่ไหม
ฟ้าโก่งมาครับผม
ฝาโก่งมันมา คือตอนเนี้ยของเราเนี่ย เราสังเกตดูนะ เครื่องโหลดเห็นไหมทำงาน
ครับผม
ทำงาน
แต่ช่างที่นู่นก็ทำให้ผมอย่างนี้อยู่นะครับแต่ก็ไม่มี
เนี่ยไม่ทำเห็นไหมเนี่ย เครื่องยนต์มันเดินแค่สองสูบ
ผมมาได้ไง
ก็วิ่งมาเนี่ย พอมันไม่ทำงาน
<laughs> ครับผม
นะ เปิดฝาสูบมานานหรือยัง
อ๋อ นานแล้วครับ ประมาณยังแต่ยัง ไม่ถึงปีแล้วครับ
คาบูก็ไม่ดีนะ
ครับผม
คาบูเนี่ยเครื่องอย่างเงี้ยเห็นนะ เครื่องเร่งกันเองไหม
อ๋อใช่ครับใช่
นี่ก็รั่ว นะ
คาบูรั่วใช่ไหม
สูบรั่วเครื่องมันเร่งเองก็จริงแต่ก็ยังเดินไม่เต็มสูบอยู่ดี
ครับ
เดี๋ยวจะดูจะวัดแรงอัดให้แล้วก็ตรวจเช็คเครื่องยนต์ให้ใหม่
อ๋อ
พร้อมมาล้างคาบูใหม่ นะครับ
ครับผม
หมดไปเท่าไหร่ละ
โอ้เยอะเลยครับ
เท่าไหร่ประมาณ50,000ชื่ออู
ก็ไปหลายที่แล้วก็ทั้งซื้อคาบูมือสองมาด้วยครับ ก็น่าจะ แต่ก็ยังไม่ถึงหมื่นนะฮะแต่ก็
คาบูมือสองซื้อมาแล้วเป็นไง
ใช่ครับ เพราะว่าต้องทำฝาด้วยไง
ซื้อคาบูมือสองมาแล้วเป็นไง
มือสอง ก็ซื้อมาก็แกะครับก็ขาไอตัว ลูกเร่ง ลูกเร่งลูกลอยเขาเรียกลูกลอยใช่ไหมฮะหักนะครับผม
ขาลูกลอยหัก
ใช่ครับก็ซ่อมไม่ได้ก็ได้เป็นบางอย่างนะตัว
เพราะรุ่นนี้เราไปทำที่ไหนแล้วแต่ก็บอกช่างนะหนึ่งสลักใส่กลับสอง ต้องทำแบบ
ครับ
ถึงจะตอกสลักออกถ้าไม่ทำแบบสลักหักหมด
ครับก็
แต่ถามว่า
หักมาผมก็เลยไปดูในยูทูบเลย <chuckles> ครับผม
มาเดี๋ยวแก้ให้ทำได้นะเดี๋ยวเราเจาะดามให้
ครับผม
ก็มา ว่ากระบูนไม่ได้เสียหรอกส่วนมากอ่ะ คือส่วนมากรั่วใน พอมันรั่วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเครื่องจะเดินไม่ดีแต่นี่ของเราเนี่ยมันเดินแค่สองสูบ
ครับ ครับ
คือรอบบนน่ะใช้ได้แต่รอบต่ำใช้ไม่ได้
ครับผม
เดี๋ยวจัดการให้
ครับผมขอบคุณครับ
ความคาดหมายกี่เปอร์เซ็นต์ว่ารถเราจะหาย
ผมดูอาการแล้วเปิดจับดูเมื่อกี้ อาการเปลี่ยนเลยก็ผมว่าน่าจะ100%อยู่นะครับ
แล้วรู้ยังวิธีเช็ค
<chuckles> ก็เห็นมือปิดตรงนั้นน่าจะนะ
แล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
ถ้าเราปิดเครื่องมันจะ ดับ
ครับผม
จะโหลดลงมาไม่ใช่ว่าเราอุดแล้วเครื่องมันเร่งขึ้นนะนั้นกระบูมรั่วใน
ใช่ครับ อ๋อครับผม
มันรั่วแล้วมันดึงลิ้นสองมาใช้ไง
ครับ
ทีนี้เราต้องอุดมันจะนิ่งอ่ะอย่างเงี้ยถ้าเราอุดมันนิ่ง
ครับ ขึ้นเองเลย
มันจะดึงจากลิ้นเนี้ยมาใช้
ครับไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างนี้รู้อย่างนี้เลยอ๋อ
เนี่ยก็เรียกคาบูรั่วใน
ครับผม
มันแก้ไขได้หมดนะ
ครับผม
เดี๋ยวจัดการให้
ครับ
แล้วก็จะร้องไห้กลับบ้านหรือยิ้มกลับบ้านเดี๋ยวบ่ายๆรู้นะ
ครับผม <chuckles> ฝากหน่อยนะครับผม
อ้าวเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ Honda คันนี้สรุปแล้ว วาล์วสูบ2สูบ1วาล์วเสียยันนะครับ ต้องปรับตั้งใหม่ทั้งหมดพร้อมกับอากาศรั่วซึ่ง ประเก็นนั้นไม่ได้ตัดใหม่ ประเก็นฐานกระบูรั่วนะครับ เราจะดูจะเห็น ตอนนี้คาร์บูเรเตอร์นั้นเราได้ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อย ก็อีกประมาณ1ชั่วโมงคันนี้จะได้ ทดสอบการขับขี่ภาคสนามพร้อมกับ การติดเครื่องยนต์ดูว่าเดินนิ่งและเดินเต็มสูบหรือเปล่า หลังจาก 2-3 ชั่วโมงผ่านมานะครับตอนนี้เรามาดูว่ารถคันนี้เดินเต็มสูบหรือยัง แล้วคาร์บูเรเตอร์ใช้ได้หรือยังนะครับเอาลองสตาร์ทเครื่องดู รอบเครื่องเท่าไหร่ เป็นไงเจ้าของรถตอนนี้
นิ่งเลยครับ
นิ่งเลย
ครับผม
เครื่องยนต์ต้องเดินแบบนี้นะ
ใช่ครับ
คาร์บูเรเตอร์ แต่นี้
อาการ
ปัญหาน้ำมันน่าจะออกเทนต่ำนะขนาดเราตั้งไฟให้สุดแล้วคาบูยังวอดนิดๆเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำยาล้างหัวฉีด
ครับผม
มาเข้าไปช่วย อ๋อ รถคันนี้วิ่งบ่อยไหม
วิ่งก็วิ่งแต่ว่าวิ่งไม่ไกลครับ
อ๋อวิ่งระยะ
แต่นานๆที่จะออกต่างจังหวัดครับแต่ออกที่นึงก็ ยาวเลยครับ จากกาญจนบุรีอย่างนี้ครับ
แต่นานๆวิ่งดี
ใช่ครับ
ชีวิตประจำวันเปิดไฟหน้าชีวิตประจำวันใช้กี่กิโล
ก็วันหนึ่งก็ ไม่เกิน30ครับ ไปกลับ
เข้าเกียร์แล้วหักพวงมาลัยสุด คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเราจะ test รอบเดินเบาก่อนว่าหลังจากเข้าเกียร์แล้วก็หักพวงมาลัยนั้นเครื่องยนต์ดับหรือเปล่า หักสุดเลย หักพวงมาลัย อ๋อหักแล้วหักกลับ อ้าวพอ เปิดแอร์ มาตั้งไว้ก้าแม่ทำงานหรือเปล่า ตัวนี้เดี๋ยว ทำให้ดีๆหน่อยนะสั้นๆตัวเล็กเมื่อกี้ สมาชิก vacuum แอร์อยู่ขอกล้องใกล้ๆหน่อย ตัวนี้เป็น vacuum แอร์นะครับให้ตั้งที่ตัวนี้นะขอไฟหน่อย นี่คือ vacuum แอร์ตัวนี้นะครับ หลังจากเราเปิดแอร์แล้วตั้งรอบเครื่องให้มันอยู่เท่ากับ800เบิ้ลหน่อย พี่ก็เร่งหน่อย ครับหลังจากปรับปรุงแก้ไขเสร็จเรียบร้อยด้วยลวดเส้นหนึ่งนะครับ สตาร์ทเครื่องดู สตาร์ทเลย ต้องเหยียบเดี๋ยวเร่ง สตาร์ทยาวหน่อยเดี๋ยวมันท่วม รถคันนี้เนื่องจากสาย vacuum เสียบมาผิด ทุกส่วนนะเสียบมาผิดหมดนี้เราได้ปรับปรุงแก้ไขใหม่ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดูว่า เวลาเราเสียบสาย vacuum ผิด อาการจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ เราจะเร่งให้ดูก่อนนะเจ้าของรถตอนเมื่อกี้มันเร่งวอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ดูนะ อันนี้เราเสียบเข้าระบบเดิมทั้งหมดแล้วไม่ค้าง
ครับผม
ของเดิมนี่เสียบไม่ได้เลยค้างถูกไหม
ครับ
เพราะว่าสาย vacuum มันเสียบมาผิด ส่วนแอร์ หลังจาก เสียบสาย vacuum ผิดเวลาปิดแอร์เครื่องมัน ยังเร่งอยู่ อันนั้นก็คือเสียบผิด ตอนนี้เปิดไฟหน้ารอบเท่าไหร่800ใช่ไหม เปิดแอร์ เท่าไหร่ แอร์เปิดหรือยัง เปิดแล้วใช่ไหมอ้าวปิดแอร์ เราดูนะปิดแอร์เนี่ยเครื่องยนต์ต้อง ปรับทันทีทีนี้กรณีที่เสียบผิดเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ขามานั้นสองเส้นนี้เสียบผิด เขาจะเสียบขนาดนี้ เสียบมาแบบนี้ อ้าวเปิดแอร์ เราปิดแอร์แล้วเครื่องยังเร่ง ก็คือผิดนะครับ เปิดแอร์ ปิดแอร์ เครื่องเปิดแอร์แน่นอน อันนี้ เราต้องสลับสายใหม่ อ้าวเปิดแอร์ ปิดแอร์
นิ่งเลย
เครื่องจะนิ่งปกติเลยปิดแอร์นั่นเปิดแอร์ ครับ เพราะฉะนั้นเวลาการซ่อมรถนั้นเราซ่อมรถต้องวิเคราะห์งานก่อนซ่อมตอนที่มานั้นก็คืออากาศรั่วหนักด้วย เพราะฉะนั้นเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยซ่อมคาบูให้เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เครื่องยนต์ต้องเข้าสภาพเหมือนเดิมแล้วเราจะ เติมสาร เพิ่มประสิทธิภาพในรถคันนี้นะครับจะมี ล้างหัวฉีดเพื่อเข้าไปละลายสนิมละลายเขม่าละลายเมือกอยู่ในถังน้ำมันนะครับพร้อมสารป้องกันรั่วซึม เพื่อเพิ่มออกเทนในการที่เราเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์แล้วก็ออกเทนระเหยนะครับพร้อม สารเคลือบ power เพื่อป้องกันรถคันนี้ power จะหอน วาล์วไม่สนิทตอนนี้เราปรับตั้งวาล์วเสร็จเรียบร้อยเราจะเคลือบบ่าวาล์วให้นะครับพร้อมกับสารเคลือบเกียร์ออโต้ เนี่ยแล้วก็สารเคลือบเครื่องยนต์ในรถคันนี้เสร็จแล้วออกขับทดสอบ เดี๋ยวเรา จะบันทึกการเติมให้ดูนะเป็น อ้าวเติมเลยแล้วก็กล้องบันทึกเลย เดี๋ยวถามเจ้าของรถก่อนเป็นไงตอนนี้เจ้าของรถเป็นไงครับมีความรู้สึกเป็นไง
ดีใจมากเลยครับเหมือนได้รถใหม่ครับผม อาการในอย่างนี้น่าจะผมว่าน่าจะ ขี่ดีมากเลยครับ แล้วก็เวลาน่าจะประหยัดน้ำมันขึ้นผมว่า
แน่นอน
เพราะว่าเครื่องนิ่งเลยแต่ก่อนมานี่ สั่น
ของเดิมจะกินน้ำมันอย่างมากนี่คือสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์
<laughs> นี่ ครับ
ลดการสึกหรอ นะครับตัวนี้จะไม่ปนน้ำมันเครื่องนะครับ
อ่า
เขาจะอยู่ใต้น้ำมันเครื่องตลอดเวลา เวลาสตาร์ท สารเคลือบตัวนี้จะวิ่งก่อน
ครับ
วิ่งนำแล้วก็ตามน้ำมันเครื่องจะวิ่งตาม
ครับ
นะ มีสารป้องกันรั่วซึมสาร ละลายเขม่ามีอยู่ในตัวมีหมด
ครับผม
สารป้องกันรั่วซึมสารเคลือบต่างๆอยู่ในนั้น นะครับ ตามด้วยน้ำยาล้างหัวฉีดอ้าวมอบหน้าที่ให้โฆษกพักแล้วก็ไปขับบนรถ
ครับผม
ไปขับทดสอบดู
ครับ
เดี๋ยวมาดูครับผมเติมน้ำยาล้างหัวฉีดนะฮะ ก็เติมไว้ในถังครับผม ต่อให้รถเครื่องยนต์เป็น รถคาบูก็แนะนำให้เติมนะฮะเพื่อป้องกันการเกิด เมือก แล้วก็คราบต่างๆที่จะทำให้ระบบอุดตันได้นะฮะอันนี้เติมไว้ในถังน้ำมันครับผม อันนี้เป็น สารเคลือบเกียร์ครับผม ก็เติมไว้ในระบบเกียร์นะฮะ เข้าทาง ก้านวัดครับผม ตามด้วยสารเคลือบ power นะฮะ ก็คุณสมบัติการหอนครับผม เพื่อไม่ให้มีเสียงหอนของปั๊ม power หล่อลื่นนะฮะหล่อลื่นระบบ power ปิดท้ายกันที่สารเคลือบบ่าวาล์วครับผม ก็เพิ่มความกระชับให้ ระบบวาล์วไอดีไอเสียนะฮะ สำหรับรถที่มีอายุการใช้งานนานๆนะฮะ เลขไมล์สูงๆก็แนะนำครับผม
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวออกวิ่งทดสอบแล้วก็มาสัมภาษณ์อีกเที่ยวหนึ่งอาจจะสัมภาษณ์บนรถเลย
ครับผม
ในการขับขี่
ครับ
เพราะตอนนี้ เราต้องเติมน้ำยาล้างไว้ฉีดเข้าไปช่วยปรับค่าน้ำมันด้วยนะ
ครับ
ก็เกียร์ออโต้ให้เติมสารเคลือบเกียร์ถ้าเงินพร้อมก็เติมนะ ก่อนป้องกันเกียร์ไว้ก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยเจอกันบนรถนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในช่วงที่ออกมาทดสอบภาคสนามครับผมสำหรับ Civic 3 ดอนะฮะเข้ามาให้เราดูแลแก้ไขเรื่อง เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ แล้วก็รวมไปถึงคาร์บูเรเตอร์ด้วยครับผม ตอนนี้ออกมาทดสอบทดลองขับขี่โดยเจ้าของรถยนต์นะฮะ
ครับผม
ก็ เป็นใครมาจากไหนนะฮะอาการก่อนเข้ามาหาเราเป็นยังไงเดี๋ยวให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังครับผม
อ๋อผม
ครับ
มาจากพัทยาครับ
ครับ
พอดีมีอาการ รถมีอาการสตาร์ทตอนเช้าไม่ติดนะครับ
ครับ
แบบว่าถ้าขี่ได้ก็ต้องเหยียบคันเร่งแช่ไว้
ครับ
ก็คือปล่อยเท้าไม่ได้นะครับ
อ่า
อันตรายมากนะแต่พอผมมาแก้ไขก็คือ
อ่า
กับอาจารย์ใหญ่จูนนิ่งนะครับ
ครับ
รู้สึก รู้สึกเหมือนได้รถใหม่ครับตอนนี้ลื่นเลยฮะ
อ่า ตอนนี้ก็กำลังทดสอบอัตราเร่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนจำลองเหตุการณ์การติดไฟแดงตอนติดไฟแดงนะตอนรอบเดินเบาเปิดแอร์ปิดแอร์กันด้วยนะฮะ ก็ก่อนเข้ามากำลังเข้ามามีความแตกต่างชัดเจนไหมครับ
มากครับ
อ่า
ก็คือ smooth มากเลยครับ
ครับอัตราเร่งโอเค
เร่งเร่งเร่ง
คันเร่งเบาขึ้นไหม
มาเลยครับ ใช่ครับเบาขึ้น
คันเร่งเบาขึ้นนะ
ทุกอย่างเบาขึ้นเกียร์ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะ
เกียร์เปลี่ยน
ครับพวงมาลัยก็รู้สึกว่าเบาขึ้น
ครับ อันนี้ความรู้สึกจริงๆเนาะ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวต้องทดสอบตอน ออกตัวด้วยนะฮะแล้วก็ตอนเปลี่ยนเกียร์ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม
ครับผมขอหยิบล้อ
เดี๋ยวมาทดสอบกันต่อครับผม จำลองเหตุการณ์ตอนติดไฟแดงนะฮะ
เนี่ย
โดยปกติแล้วอาการเป็นไงฮะจังหวะนี้
ก็คือต้องเหยียบคันเร่งข้างหนึ่งแล้วก็เหยียบเบรกข้างหนึ่งไว้ต้องแตะคันเร่งให้อยู่ประมาณ800รอบ800รอบ 800ครับผม
ครับ อ่า
ไม่งั้นก็เครื่องก็จะดับครับ
ครับอันนี้ลองออกตัว
แล้วก็ ออกตัวแล้วก็ผมก็ตอนนี้ใช้เท้าเดียวได้แล้วครับ
อ๋อ สบายขึ้น
สบายขึ้นนะ
อ่า
แต่ก่อนต้องขับรถสองเท้านะฮะเกียร์ออโต้
เดี๋ยวชะลอ ชิดซ้ายอีกรอบหนึ่งฮะลองเปลี่ยนเกียร์ถอยหลัง
ครับผม
เปิดแอร์ปิดแอร์ ต้องทดสอบให้ครบถ้วนนะทุกฟังก์ชัน
ครับผม ลองถอยหลังก่อนแล้วกันครับ แต่ยังไม่ได้ลองถอยหลัง
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเกียร์นะฮะ รอบเครื่องเป็นไงฮะ
นิ่งนะฮะ มาเร็วฮะ
เดินหน้าเปิดแอร์ปิดแอร์เปิดไฟหน้าปิดไฟหน้าครับ
ใช่ใช่
ลองดูการชดเชย รอบตกไหมครับ
โอ้นิ่งเลยครับแต่ก่อนนี้ต้องอย่างนี้เลยนะฮะ แอร์กับเครื่องมันไม่ balance กันนะครับ
ครับ
อันนี้นิดเดียว นิ่งครับนิ่ง
โอเค
ครับเครื่องยนต์กับแอร์
ความรู้สึกหลังจากที่เข้ามาให้เราแก้ไข อยากถามความรู้สึกนะฮะว่าเต็ม10คะแนนให้เรากี่คะแนน
ให้10เลยครับ
ให้10เลย
เพราะว่า
ได้เห็นขั้นตอนการทำงานของเรา
ใช่ครับ
ทุกขั้นตอนเนาะ
ครับผม
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงท่านที่ สมาชิกที่ใช้เครื่องยนต์แบบคาร์บูเรเตอร์นะ
อ๋อ
อยาก
ถ้ามีปัญหาเรื่องคาบูนี่ผมแนะนำเลยครับอาจารย์ใหญ่ครับมาเลยครับอาจารย์ใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับ
ครับ จบไหม
จบแน่นอนครับ
<laughs> จบแน่นอน สุดท้ายนี้อาจารย์ใหญ่ฝากมาครับสำหรับ ท่านที่มีปัญหาจุกจิกกวนใจเรื่องคาร์บูเรเตอร์หรือเครื่องยนต์ ปั๊มสายนะฮะ เป็น retro car ประเภทนี้โทรสอบถามปรึกษาได้ที่อาจารย์ใหญ่นะฮะ ก็ฝากไว้สำหรับ ท่านที่มีปัญหานะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับผมก็ วันนี้ขอลากันไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ